ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณ CPF ประเทศไทยจำกัดครับ พร้อมด้วย ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับ โดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์พร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับ ขอบคุณธุรกิจ ห้า ดาวนะครับ สร้างงานสร้างอาชีพครับ สนใจโทรไปที่ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ครับ พร้อมด้วยคุณพิชัยกิจอิทธินะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัด สมเกาหลีตังกุยจับ เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาสมเกาหลีตังกุยจับครับโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามิน บี และโสมสกัดขวดใหญ่แค่ สิบ บาท บริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดครับ จิวเจิ้นปูเซินเจียวหนัง จิวเจิ้นอีชี่ โดยคุณสายชนชัยพัสกุล พร้อมด้วยบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดครับ ผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย ขอขอบพระคุณครับ
ยกที่ห้านะครับวุฒิเดชนี่เริ่มจะขยับเร็วขึ้นมีหมัดแย็บซ้ายนี่นำทางไปก่อนแล้วก็หมัดขวานี่คอยบวกเอาเลยครับฮุกซ้ายสวยครับวุฒิเดชหมัดนี้ดูว่าอันอันผาดนะครับมีหมัดซ้ายนี่คอยแหย่ไว้แล้วหมัดขวานี่เริ่มจะบวกสวยๆเหมือนกันนะครับ